หน่วยการตวงเป็นลิตรนะคะนักเรียน นะคะ ลิตร เป็นหน่วยที่ใช้บอก ปริมาตรพร้อมกันกับปริมาตร ปริมาตร ลิตรเป็นหน่วยที่ใช้บอกปริมาตร นะคะ การตวงสิ่งของให้มีปริมาตรหนึ่งลิตร นะทำยังไงคะ การตวงสิ่งของให้มี ปริมาตรหนึ่งลิตรอ้าวทีนี้มาดูกันเลยค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาตวง อะไรก่อนคะ ตวงของแห้ง อย่างเช่นข้าวสาร นะคะเราก็ใช้ลิตรตวงนักเรียนมาดูตรงนี้นะคะลูก นะคะเอา เลขที่
สิบเอ็ดสิบเอ็ดยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดยี่สิบสอง
เลขที่สิบแปดนะเปล่าคะ ใครสิบแปดโอ้ มามามาสิบแปดแล้ว
ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง สิบสิบยี่สิบสอง
สิบเอ็ดค่ะมาเปล่าคะ อ้าวคุณครูจำไม่ได้นะคะว่าใครเลขที่เท่าไหร่ เพราะมีคนอาสาอยากจะออกมากันดีมากลูกอ่า อยากมีส่วนร่วมนะคะเดี๋ยวตวง นะคะ ค่ะเอาใช้อันนี้ช่วยช่วยตัก ดีไหมคะลูก นะ ตัก ทีนี้เราก็กันว่าไม่ให้ข้าวหกเลอะเทอะ ก็เอานี้ใส่ไว้ในนี้ก่อนในกระมังนะคะแล้วก็เอานี้ช่วยตัก ตัก แล้วหนูคิดว่าตวงข้าวสารโดยใช้ หนึ่งลิตรนะนะให้มีปริมาตรหนึ่งลิตรเนี่ย ทำอย่างไร ตามตามความเข้าใจของหนูอ่ะลองทำดูก่อน ดีไหมคะอ่ะนะคะแต่ว่าไม่บอกว่าทำยังไงล่ะเอามาช่วยกัน สองคนค่ะ ค่ะ อ่ะ อ้าวชัยฤทธิ์มาช่วยมาสามคนเลย สามคนพอ อ่าช่วยช่วย อ่าช่วยมา ตักให้เต็มเต็มลูกจะได้เร็วๆค่ะ ให้เต็มเลยให้เต็มเลย เดี๋ยวเราจะตวงข้าวสารให้มีปริมาตรหนึ่งลิตรทำอย่างไร นะ พอตะ ตามความเข้าใจของหนูทำยังไงลูกที่เคยเห็นหรือยังไงเนี่ย นะคะเอาช่วยกันช่วยกันโอ้ เอาแป้งตักเยอะๆสิคะจะได้เร็วๆ อ้าวอ้าวได้หนึ่งลิตรหรือยังคะได้หนึ่งลิตรหรือยังคะ คะณัฐพลบอกว่ายังคะ ทำยังไงต่อคะ อีกนิดนึงเอาอีกนิดนึงทำยังไง อ่าอีกนิดนึงไง เอา เอาแน่ใจเหรือว่าหนึ่งลิตรแน่นอนนะมันยังมีทำยังไงต่อคะเร็ว ณัฐพลบอกว่าทำยังไงนะคะตัวให้เป็นยังไงคะ <laughs> อ่าอ่า ตวงให้เป็นยังไงคะนักเรียน มีคนบอกว่าฮีรันบอกว่าตวงให้เป็นไงให้พูนก่อนอ่ะให้พูนก่อนเห็นไหมเพื่อนๆบอกว่าให้พูนยังไม่พูนยังไม่พูนลูกเอาให้พูนให้พูน พูนค่ะพูนค่ะตวงให้พูนเลยค่ะอ่ะแล้วก็ใส่ให้พูนเลยค่ะ เอาแป้งใส่ให้พูนเลย แล้วทำยังไงต่อล่ะให้มีปริมาตรหนึ่งลิตรโอ้โหเก่ง ชลิตบอกว่าใช้ไม้บรรทัดทำยังไง อ้าวปาดให้เรียบเสมอขอบใช่ไหมคะตอนแรกก็ตวงให้พูนก่อน จากนั้นก็ใช้ไม้บรรทัด ปาดให้เรียบเสมอขอบก็จะได้ข้าวสารปริมาตรเท่าไหร่คะ
หนึ่ง
หนึ่งลิตรอ้าวก็นำมาใส่ ไว้เลยใช่ไหมคะนักเรียนขา ค่ะอันนี้ก็จะมี ปริมาตร หนึ่งลิตร พอจะได้ไหมคะ อ่าได้ไม่ยากเลยอ่าต่อไปค่ะเลขที่เท่าไหร่ต่อ อ่าค่ะค่ะนั่งที่ก่อนเลยค่ะ ต่อไปค่ะ มาเลยค่ะมาเลยค่ะคนสวย
ขอด้วยค่ะ
อ่ามา อ้าวหนึ่งลิตรใช่ไหมคะ นำไปใส่ในกระมังลูกนี้ไว้เลยค่ะ จากในนี้เทใส่ในนี้เลยค่ะ จะตวงกี่ลิตรดีคะอันนี้หนึ่งลิตรแล้วค่ะ
สอง
อ้าวให้ได้สองลิตรอัพต้องตวงอีกหนึ่งลิตรใช่ไหมคะอ้าวจัดการเลยค่ะลูก อ่าอ้าวตักเลยค่ะช่วยกัน เต็มเต็มเลยค่ะเต็มเต็มเลยลูก ตักเต็มเต็มเลยแล้วก็ใส่เลยค่ะ อ้าวหนูตวงเลยค่ะรีบๆเลยค่ะอ่า ค่ะ
นิดเดียว
ตวงให้เป็นยังไงคะ อ่าตวงให้พูนนักเรียนบอกว่าตวงให้พูนถูกต้องค่ะลูกอ้าวอีกอีกค่ะ จากนั้นทำยังไงต่อคะ ใช้อะไรคะ ตวงพูนแล้วค่ะใช้อะไรคะอ่าไม้บรรทัดทำไงคะ ยังไม่เรียบเลยค่ะยังพูนอยู่ลูก ขยับมานิดนึงอ้าวปาดให้เรียบเสมอขอบ อ่าก็จะได้ ข้าวสารอีกหนึ่งลิตรอ้าวยกมาเลยค่ะยกมาใส่เลยลูกยกมาใส่เลยค่ะ ใส่ไว้ในนี้เลยค่ะ ก็จะได้ข้าวสารปริมาตร สองลิตรยากไหมคะ ไม่ยากเลยอันนี้ก็ตวงของ ของแห้งกันไปแล้วต่อไปเดี๋ยวจะให้ตวงของเหลวบ้าง นะ ตวงของเหลว หนูนั่งที่ก่อนเลยนะคะเก่งมากค่ะ เอาฮิรันมาเลยค่ะลูกมา ฮิรันแล้วก็หนูมาเลยค่ะ ตบมือหน่อยค่ะลูก นะคะโดยใช้ กระบอกตวง ให้มีปริมาตรหนึ่ง ลิตร โอ้โหนักเรียนดูให้ดีนะจะมีตัวเลขกำกับไว้นะคะ ค่ะ หนึ่งลิตรเท่ากับเท่าไหร่กี่มิลลิลิตรคะ หนึ่งลิตรนะคะ ณัฐพลบอกว่า หนึ่งพัน เก่งมากลูกอ่ะตบมือณัฐพลหน่อย หนึ่งลิตรก็เท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ไหน กีรันไหนไปชี้ตรง หนึ่งพัน ที่ตรงไหน ชี้ที่ตรงขีด หนึ่งพัน นะลูก อย่าให้เกิน หนึ่งพัน ขีด หนึ่งพัน ใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวลองตวงดูนะคะ เทจากขวดใส่นะคะค่อยๆค่อยๆช่วยกันนะคะ อ่าได้ไหมคะ เดี๋ยวเอา อะไรรองไว้ดีไหมคะ ไม่หกแน่นะ อ่ะค่อยๆค่ะอ่ะคุณครูช่วยก่อน อ่ะฮิรันจับหนูค่ะมาเร็วช่วยกันลูก หนูไปยืนด้านนู้นเลยค่ะเดี๋ยวช่วยกันดู อย่าให้อย่าให้เกินอย่าบังอย่าบังนะคะลูก อ้าวถึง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 ขีดได้ยังถึงขีดยัง ถึงขีดหนึ่งพันยังถึงถึงยังถึงยัง
พอแล้วครับ
เกินไหมคะเกินไหมคะ
ไม่เกิน
อ่าหนูขาอยู่หนูจะบังคะลูก พอดีใช่ไหมคะ ค่ะค่ะ ใช่ไหมคะเห็นถึงถึงขีดไหมคะ ที่หนึ่งพันนะคะหนึ่งลิตรเท่ากับหนึ่งพัน มิลลิลิตรอันนี้ตวงของเหลว ใช่ไหมคะอย่างเช่นน้ำอย่างนี้นะคะใช่ไหมคะ พอจะได้ไหมคะ โดยใช้กระบอกตวง นะคะ ค่ะ อ้าวเก่งมากค่ะตบมือหน่อยค่ะไปดูในสไลด์กันเลยค่ะลูก นะคะเมื่อกี้ทดลองกันไปแล้วทำกันไปแล้ว ใส่ของให้พูน นะคะของแห้งเช่นพวกข้าวสารอย่างเงี้ยนะคะ ใช้ไม้ปาดให้เสมอขอบ นะคะพอใช้ไม้ปาดให้เสมอขอบ ของเต็มพอดีเลย ก็คือ ให้เสมอขอบนะคะก็ ของที่ตวงได้ก็จะมีปริมาตรหนึ่งลิตร นะคะอันนี้ตวงของแห้ง ตวงของเหลว อันนี้ตวงน้ำมันเครื่องตวงน้ำมัน โดยใช้เครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิง นะคะนักเรียนดูนะคะ ตวงน้ำมันให้พอดีกับขีดที่กำหนดเห็นลูกศรไหมคะ อ่าตรงถึงตรงคอเลยค่ะนักเรียนเห็นไหมคะปลายลูกศรถึงตรงนั้นนะคะ ก็จะได้น้ำมันมีปริมาตรหนึ่งลิตรนะคะถึงตรงขีดเลยค่ะตรงลูกศรนะคะ อันนี้ก็ตวงของเหลวอย่างเช่นน้ำมัน ต่อไปนะคะ ตวงของเหลวโดยใช้กระบอกตวงหรือถ้วยตวง ต้องตวงของเหลวให้สูงพอดี กับขีดที่ต้องการ จึงจะได้ของเหลวมีปริมาตรหนึ่งลิตรนะคะนักเรียน อย่างเมื่อกี้ที่นักเรียนออกมานั้นใช้อะไรตวงถ้วยใช่ไหมคะ ค่ะถ้วยตวงนะคะถ้วยตวง นะคะอันใหญ่ๆหน่อยอ้วนๆแต่ถ้าผอมๆยาวๆนะ เราเรียกว่ากระบอกตวงแต่เมื่อกี้เนี่ยที่เพื่อนออกมาทำนั้นเรียกว่าถ้วยตวงนะคะถ้วยตวง นักเรียนเห็นไหมคะตามลูกศรชี้ค่ะที่ หนึ่งพัน ค่ะ หนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะนะคะ ให้ถึงพอดีขีด หนึ่งพัน พอดีนะลูกนะ ต่อไปมาดูแบบฝึกนะคะ มาช่วยกันตอบคำถามดีไหมคะ ค่ะมาครับตอบคำถามกันนะคะ อ่าเมื่อกี้ช่วยกันตวงแล้วใช่ไหมคะ อ่าช่วยกันตวงแล้วใช่ไหมคะข้าวสารอย่างเช่นหนึ่งลิตรสองลิตร แล้วก็น้ำก็เท่าไหร่คะหนึ่งลิตรนักเรียนคิดว่าถ้านักเรียนตวงเองตวงได้ไหมคะได้ลองไปฝึกตวงดูที่บ้านนะคะเมื่อกี้ฝึกตวงกันแล้วนะคะ อ่าต่อไปค่ะให้นักเรียนช่วยกันตอบคำถามนะคะให้บอกว่าสิ่งของใน ภาชนะที่กำหนดให้มีปริมาตร มากกว่าหรือน้อยกว่าหนึ่งลิตรไหนเห็นไหมคะ อันเนี้ยหนึ่งลิตร นี่นะคะนี่หนึ่งลิตร เห็นไหมคะ แล้วเดี๋ยวจะให้ ตัวอย่างมาอ่ะตัวอย่างอันนี้หนึ่งลิตรนะคะตรงนี้ แล้วลองเปรียบเทียบกันดู กับภาชนะที่กำหนดให้นะคะนักเรียน อย่างเช่นตัวอย่าง ยาแก้ไอหนึ่งขวดนะคะนักเรียนทานทุกคนใช่ไหมคะยาแก้ไอ นะครับไม่สบาย แล้วอันนั้นก็ ที่อยู่ข้างๆอันเป็นขวดน้ำอันนั้นมีปริมาตรหนึ่งลิตรนะคะ ขวดน้ำหนึ่งลิตรกับยาแก้ไอหนึ่งขวดอ่านักเรียนลองเปรียบเทียบดูสิ อะไรมากกว่าอะไรน้อยกว่าลูก คะ ขวดน้ำมากกว่ายาแก้ไอหรือยาแก้ไอเป็นยังไงกว่าขวดน้ำ หน้าน้อยกว่าโอ้เก่งจัง ยาแก้ไอหนึ่งขวดก็มีปริมาตรน้อยกว่าหนึ่งลิตร หนึ่งลิตรก็ตรงไหนล่ะคะที่ในขวดน้ำไงคะนั่นแหละปริมาตรหนึ่งลิตรแหละ แล้วก็ยาแก้ไอวางไว้ข้างๆเห็นไหมคะเปรียบเทียบกันด้วยสายตาก็รู้แล้วนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะต่อไปนะคะช่วยกันตอบคำถามน้ำหนึ่งแก้วค่ะนักเรียน เป็นไงคะ มีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าหนึ่งลิตรคะ คะ มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ คะ นักเรียนบอกว่าน้อยกว่าถูกต้องค่ะใครตอบน้อยกว่าน้ำหนึ่งแก้วก็มีปริมาตรน้อยกว่าหนึ่งลิตรอ่านักเรียนตอบคุณครูสั้นๆว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า ต่อไปข้อสองค่ะยาหนึ่งช้อนค่ะ คะ อ่านักเรียนบอกว่า น้อยกว่าใช่หรือเปล่า อ่ายาหนึ่งช้อนก็มีปริมาตรน้อยกว่าหนึ่ง ลิตร ถูกต้องค่ะ ข้อสามค่ะ น้ำมันก๊าซหนึ่งปีบค่ะ เอาเร็วค่ะ มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ นักเรียนบอกว่ามากกว่าถูกต้องค่ะ ก็มีปริมาตรมากกว่าหนึ่งลิตรนะคะ ต่อไปน้ำหนึ่งโอ่งค่ะ โอ้โหตอบเสียงเดียวกันเลยบอกว่า น้ำหนึ่งโอ่งมีปริมาตรมากกว่าหนึ่งลิตรโอ้โหเก่งจังเลย น้ำอัดลมหนึ่งกระป๋องค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้นำมาโฆษณาสินค้านะคะน้ำอัดลมดื่มดีไหม ไม่ดีนะคะนักเรียนอย่าไปทานนะคะนักเรียน นะคะเป็นอันตราย ก็มีปริมาตรน้อยกว่าหนึ่งลิตรนะคะ อ่าอีกสักข้อหนึ่งนะคะ นมหนึ่งกล่องค่ะ ก็มีปริมาตรน้อยกว่าหนึ่งลิตรนะคะนักเรียน เป็นไงคะวันนี้ ก็เรียนกันใช่ไหมคะฝึกการตวงสิ่งของที่มี ปริมาตรหนึ่งลิตรไม่ว่าจะเป็นของแห้งหรือของเหลวนะคะค่ะหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตรฝากนักเรียนไว้ด้วยนะคะหมดเวลาสวัสดีค่ะ
นักเรียนหมดทำความเคารพ